สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาอิงค์ CH นะคะ วันนี้เราจะมา ASMR ไก่ทอดกันนะคะ มา เริ่ม Let's go.
มีใครบางคนมาร่วมกล้องด้วย
พี่ชายหนูเอง Very good. อร่อย
มีคนบางคนกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้น เขากำลังทำอะไรของเขา เขากำลังทำอะไรของเขา มีแอบไก่ตกด้วยเมื่อตะกี้สองครั้ง จับ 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 อุ๊บ มีคนละชิ้น เอ่ย วันนี้อิงจะเล่นไหม
น่าจะเล่น เดี๋ยวเราพาไปดูหนูเล่นเซิร์ฟกันนะคะ เอาไหม นั้นเราก็ขอจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย